คุณบรรจงทะเลธรรมกราบนมัสการพ่อครูโปรดวินิจฉัยข้อเขียนของป้าหมอดังนี้ครับ ศีลเป็นของปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติของปุถุชนผู้เพื่อเพื่อความเป็นปกติ หนักไปทางการปฏิบัติภาคกายแต่ยังไปไม่ถึง การประจักษ์จากการประจักษ์ในจิตญาณที่เป็นจิตเดิมแท้อันบริสุทธิ์สว่างเปี่ยมด้วยปัญญา ที่จะพาตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งแปด ในความเป็นปุถุชนเป็นบุคคลที่มีทวิภาวะ เมื่อศีลสมบูรณ์และบริสุทธิ์แล้ว บ่มเพาะคุณธรรมในความรัก ที่ไม่หวังผลความเมตตาที่ไม่มีขีดจำกัดเป็นมหาเมตตาต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ จะพาให้ประจักษ์ในตัวตนที่ว่านั้น กาลเวลานี้เป็นกลียุค ภัยจากจิตใจคนที่ตกต่ำดำมืด ตกดำมืดก่อเกิดพลังที่เป็นไอไอธาตุอัปมงคล นะก่อเกิดเป็นพลังไอไอธาตุอัปมงคลกระจายไปทั่ว ส่งผลร้ายต่อมวลมนุษย์มวลมนุษย์ที่อยู่ห่างไกลไม่เลือกตน ไม่เลือกว่าตนดีหรือไม่ อะไรจะช่วยยับยั้งให้พลังร้ายพลังทำลายจิตใจคนเข้ามาควบคุมใจคนให้ห่างจากจิตที่ดีงาม อะไรจะเป็น จะช่วยยับยั้ง มีแต่พลังบวกอาตอบเองมีแต่พลังบวกหรือพลังที่เกิดจากจิตที่ดีงามซึ่งเริ่มต้นที่ความคิดดีความคิดช่วยเหลือคิดเป็นประโยชน์มวลชนไม่เลือกเขาเรา จากความคิดดีก็นำไปสู่วาจาที่ดีและท้ายที่สุดก็ต้องมีการกระทำดีเป็นรูปธรรมไม่ใช่เพียงคิดและพูด นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องเข้าใจและยกระดับของระดับการมีศีลขึ้นในสูงถึงจิตวิญญาณที่จะต้องสูงขึ้นสูงขึ้นในการในกาลเวลานี้ นี่ความหมายของสิ่งจริงแท้ในตัวตัวตนค่ะเมื่อกายและใจเป็นเหตุปัจจัยที่พึ่งพาอาศัยกัน การปฏิบัติระดับกาย พอเพียงที่จะดำรงชีวิตบนโลกในปัจจุบันไหม ถ้าไม่รู้จักส่วนจริงแท้ของความมีชีวิตคือใจ อีกใจหนึ่งที่แท้จริงคือจิตวิญญาณ ที่จะช่วยให้ตื่นรู้ด้วยปัญญาพาตนให้พ้นทุกข์ในวงกว้างมิใช่จำกัดอยู่ในคนหมู่น้อย ที่จะ เข้าถึงด้วยศีลเป็นสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวคนส่วนใหญ่ต้องหลุดพ้นให้ได้ในกาลเวลา เวลากัน กันหรือกับเนี่ยสุดท้ายนี้ ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงที่ไม่มีรูปลักษณ์ เพราะเป็นเพียงพลังงาน ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียนรู้ด้วยตาหูตาหูลิ้นกายใจวงเล็บใจตัวนี้ก็ยังเป็นสังขตธรรมวงเล็บปิด ยังไม่รู้จัก ซึ่งเมื่อไม่รู้จักก็ย่อมเข้าไม่ถึงใจ ที่ไม่มีเหตุปัจจัยเป็นตัวก่อเกิดก็คือใจที่เป็นอสังขตธรรมหรือจิตเดิมแท้จิตพุทธะหรือธรรมะแท้แท้ที่มีในทุกคนนั่นเอง ทำให้การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เออรู้มาก จะยากนานคนนี้ รู้มาก คือเอาอธิบายเหตุผลเหตุปัจจัย นัวนางโปนปยารอม ก็เข้าใจนะเข้าใจว่าคุณบรรจงนี่ เข้าใจของคุณบรรจงอะ แต่ถ้าเป็นอย่างอย่างที่บรรจงไม่รู้จักข้อสรุปศีลคือข้อ กำหนดให้ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นของแต่ละข้อ คุณจะต้องสรุปลงให้ได้นี่คุณไปอธิบายศีลกับ ใจกับจิต อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาศีลกับจิตกับ ปัญญามันหมุนวน เป็นความเคลื่อน เป็นอิทัปปัจจยตาเป็นเรื่องเป็นปัจจัยปัจจัยแก่กันและกันไปตลอดไม่เคยจบตรงไหนเลย ไม่มีข้อสรุป นะ มันมีแต่ความเข้าใจไอ้นี่แหละเป็นพิษเป็นภัยอย่างยิ่งเลยที่มนุษย์ ไปเพลินกับเหตุผลเหตุและผลที่เป็นตรรกะยิ่งใหญ่ที่มันหลอกคนให้หลงอย่างมากเลย และมันจะมากเหตุและผลต่างๆนี่ไปจนกระทั่งไป หน้าลืมหลังแล้วก็วนมาหาหลังแล้วก็ไปอีกกว้างไปเรื่อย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  ไม่มีจบ ขอไปยกตัวอย่างอย่างชัดๆนี่แหละคือพระยาครุฑ พญาครุฑ ตัวอย่างในประเทศไทยอย่าง ท่าน พุทธโฆษาจารย์พระมหาประยุทธ์ประยุทธ์โตนี่แหละนี่แหละ ท่านมีลักษณะอย่างนี้จบไม่ลง จนอาตมานี่ ขออภัยที่พูดความจริงในความรู้สึกจริงว่า น่าสงสารท่าน ตรงที่ท่านไปยึดอย่างนี้ก็เลยกลายเป็น ปะทะปรมะบุคคล รู้พระพุทธพจน์ก็มากจำทรงจำไว้มากสอนคนก็อยู่มากแต่ตัวเองไม่บรรลุธรรม ในชาตินี้ โอ้โห เห็นแล้วน่าสงสารจริงมัน ไม่รู้จะช่วยยังไงมันช่วยไม่ได้เพราะท่านเองท่านไม่ได้ศรัทธาอาตมา ท่านไม่ได้เชื่ออาตมา มันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลย เพราะจริงๆขออภัยต้องพูดอีกเพราะอาตมาเป็นตัวถูกต้องที่จริงท่านยังเข้าใจไม่ได้ เพราะงั้นท่านยังไม่มีความเข้าใจหรือยังไม่มีศรัทธาตัวตน กับอาตมา มันจึงทำให้ท่านต้องเป็นอยู่เช่นนี้ ท่านก็ยังจมอยู่กับความรู้ไปไม่มีจบโอ้ย ท่านตายไม่ลงเพราะว่าอีกมากเหลือเกินที่จะต้องรู้และเอามาบันทึก บรรยายให้คนอื่นได้รู้คนอื่นได้รู้เอามาบันทึกมาบรรยายท่านจมอยู่ในตรรกศาสตร์ อาตมาว่าอาตมายังขยายความยังไม่ละเอียดพอยังไม่เก่งแต่คงพอเข้าใจนะอย่างนี้เป็นต้น น่าสงสารท่านจริงๆ ท่านรู้มาก จึงยากนานจริงๆ เจาะเข้าไปสู่ปรมัตถ์ ศีลแต่ละข้อที่จะรู้ว่าเมื่อปฏิบัติศีลแล้วจิตจะเกิดอธิจิต แล้วก็จะมีปัญญาชัดเจนเข้าใจเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดวิมุตติ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิมุตติ จนเป็นวิมุตติญาณทัศนะ แต่ไม่มีไม่มีคุณลักษณะพวกนี้ไปด้วยกันไม่เป็นลำดับอย่างนี้ไม่ไม่มีอย่างนี้ท่านก็ไปกับความรู้ที่เป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกศาสตร์ อ่าก็ได้ตรรกศาสตร์กับปรัชญา อ่าได้ตรรกศาสตร์ก็ได้ปรัชญา นะอย่างนี้เป็นต้นไป นะมากมายก่ายกอง นะ
ได้ได้ตักกับได้ปัด
นะ
ได้ตักกับได้ปัดครับ
ได้ตักได้ปัด <laughs> ได้ ได้ตักได้ปัดนะ ตักกับปัดคืออะไรอ่ะ อ่า อ่า อ้าวอาตมาขออภัยท่านก็คงจะได้ยินได้ฟังที่อาตมา วิจารณ์ท่าน ก็ พูดกันด้วยความจริงใจ นะพูดความด้วยความจริงใจท่านเป็นพันเตอาตมาเพราะท่านบวชก่อน แต่ท่านอายุน้อยกว่าอาตมานะท่านเป็นพันเตอาตมาในฐานะที่บวชก่อนอาตมาแต่อายุท่านน้อยกว่าอาตมาเท่านั้นเองมันก็สลับกันบ้างนี่แหละมันถึงว่ายาก มันก็มีมานะอัตตาได้หลายอย่าง นะเช่นท่านเองท่านได้ศึกษามามีผู้รับรองมีปริญญามี บัณฑิตอะไรต่างๆนานาโอ้โหท่านได้ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยได้รับยอมรับจากใครต่างใครต่างๆกว่าสิบใบนะดุษฎีบัณฑิตท่าน อาตมาอย่าว่าแต่ดุษฎีเลยจัตวาปริญญาจัตวายังไม่มีปริญญาตรีก็ยังไม่ได้ ใบเดียวนะ ก็ มันมันหลายอย่างมันทำให้คนไม่เข้าใจในรายละเอียดตรงนี้เพราะท่านก็ออกมาไม่ได้หรอก อาจท่านอาจจะไม่เด่นในการที่ท่านหลงลาภ มากมาย แต่ท่านก็สบายเพราะว่าท่านเองท่านต้องการเท่าไหร่ก็มีคน support นะ เรื่องลาภเนี่ยท่านต้องการแล้วท่านก็จะไม่สะสมมาทำอะไรฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยสุรุ่มสุร่ายหรอกเรื่องนี้ดีแล้วของท่าน ท่านจะมีแต่เอามาพิมพ์หนังสือเอามาเรื่องของการศึกษาการพวกนี้เท่านั้นแหละ นะที่ท่านจะใช้จ่ายที่ท่านจะเอามาช่วยทำเพื่อเผยแพร่ไปให้ผู้อื่นด้วยไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่ยศสรรเสริญ ท่านไม่รู้ตัวหรอก ยศสรรเสริญนี่แหละ อันตรายอันแสบเผ็ด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ลึกอันตรายอันแสบเผ็ดแม้แต่พระขีณาสพ ท่านว่าถึงขนาดนั้น ซึ่งอธิบายซับซ้อนหมุนกลับเป็นสิริมหามายาเลยอธิบายไปหลายทีแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ ก็ไม่รู้จะทำไง มันเป็นเป็นวิบาก ของท่านจริงๆท่านมีวิบากนั้นก็เลยต้องเป็นอย่างนั้น นะ ถ้ามีวิบากนั้นก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นไปจนกว่าท่านจะ หมดวิบากหรือว่าท่านจะถอนทิฏฐิ ที่จะต้องฟังอาตมามีปรโตโฆสะ ฟังจนกระทั่งเข้าใจ มนสิการ ท่านก็เข้าใจมนสิการของท่านเป็นการพิจารณาเท่านั้น แต่อาตมาเข้าใจมนสิการเน้นไปในทางมนสิการ ไม่ใช่มาเน้นที่โยนิโสโยนิโสเป็นเรื่อง เป็นเรื่องความรู้
คุณภาพ คุณภาพ
มนสิการเป็นเรื่องของจิตนิยามเป็นจิตจริงเป็นจิตใจ เป็นฐานจิตแต่ท่านอยู่แต่เหตุผลความรู้ ท่านมาเข้ามาไม่หามนสิการ ท่านทำมนสิการไม่เป็น เพราะฉะนั้น ในมูลสูตรมนสิการเป็นตัวที่สอง มนสิการเป็นตัวที่สอง มนสิการจึงเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่มาก มูลสูตรหนึ่งฉันทะเป็นมูลสองมนสิการเป็น
แดนเกิดสัมภวะ
มนสิการเป็นสัมภวะ
นั้นเกิด
เป็นแดนเกิด นะแล้วก็มีผัสสะเป็นปัจจัย นะมีเวทนาเป็นที่ประชุมลง แล้วมี สมาธิเป็นประมุขเป็นประมุข
ที่เป็นประมุข
มีสติเป็นอธิปไตยมีปัญญาเป็นอุตระ มีวิมุตติเป็นสาระมีอมตะ
เป็นที่
เป็นที่
ประชุมลงไอ้ยังลง
โลกธา
เป็นที่ยังลง ของผู้ที่จบ ก็อมตะได้วิมุตติแล้วก็เป็นอมตะ จากอมตะก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารข้อที่สิบ เป็นรากเป็นมูลสูตรรากของความรู้ทั้งสิบนี้ สุดยอดจริงๆถ้าขยายความเขียนกันเป็นหนังสือได้อีกไม่รู้กี่พันหน้าถ้าให้อาตมาเขียน มูลสูตรสิบทั้งหมดเนี่ย จะเป็นพันๆหน้าเลย ไม่รู้กี่พันหน้า ขยายความได้ เพราะมันเป็นรากจริงๆเลยสิบอย่าง ขยายแล้วจะสุดยอดเลย นะท่านลงไม่ถึงมนสิการท่านลงผิวท่านเข้าใจผิวเผินอยู่แค่เหตุและผลแทนที่จะเป็นโยนิโสคือเป็นความรู้ ประกอบเหตุและผลนั่นแหละแต่มันต้องไม่ทิ้งมนะไม่ทิ้งจิต แล้วก็จะทำจิตมันจะต้องไปด้วยกัน ไม่ท่านอยู่ที่
โยนิโซ
ที่ท่านอธิบายท่านแปลนะโยนิโสแปลว่าการพิจารณาอันแยบคาย การพิจารณาอันแยบคายก็เลยได้แต่พิจารณาแยบคาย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  มันไม่มันจิตมันไม่เข้าไปถึงจิตนะ
ไม่ทำใจ
มันไม่ได้ทำใจในใจเลยมีแต่พิจารณาแยบคายพิจารณาก็เลยแต่เหตุและผลรู้เหตุปัจจัยเหตุผล เห็นไหม ขออภัยนะอาตมาก็ไม่ไม่ได้ไปลงไม่ได้ไปใส่ความใส่ใครอะไรท่านอาตมาวิจัยวิจารณ์ ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจที่เห็นใจท่านจริงๆสงสารอยู่ ถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ได้ นะ มันก็ยากเพราะว่าท่านไม่เชื่อที่อาตมาอธิบายบรรยาย มีแต่ท่านอ่านหนังสืออาตมาท่านก็จะอ่านหนังสืออาตมาจับผิด ไม่ใช่อ่านหนังสืออาตมาเพื่อจะทำให้เกิดปัญญาให้เกิดความเข้าใจอ่านเพื่อจับผิดมันก็เลยต้องไม่ไม่ได้อะไรหรือฟังอาตมาบ้างกันฟัง ฟังเพลินๆผิวๆไม่ฟังอย่างตั้งใจไม่ฟังอย่างข้อ ปัญญาข้อหนึ่งปัญญาข้อสอง อาตมาไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่อาตมาก็เป็นสัตบุรุษ เพราะผู้ที่จะฟังธรรมจะเกิดปัญญาก็ต้องฟังฟังและฟังอีกตามข้อสอง ไม่ใช่คุณฟังธรรมะพระเจ้าได้ฟังปั๊บ คุณก็เอาไปรู้เลยไม่ต้องฟังอีกแล้ว ทะลุทะลวงไปได้หมดเลย ถ้าคุณมีพื้นฐานเป็นโพธิสัตว์ที่รู้อยู่แล้วได้เพียงหัวข้อเป็น อุคติตัญญู ก็ได้คุณเป็นอุคติตัญญูจริงหรือเปล่า แต่เพียงหัวข้อเท่านั้นคุณก็ไปได้ทะลุหมดแล้วจบ
พลังพลังครับ
เนื่องเป็นวิปจิตตัญญูได้มานิดหน่อย ต้องฟังซ้ำยังไม่ไปเท่าไหร่
คือ ลูกศิษย์สายปัญญานี่เท่าที่ผมได้ติดตามรู้เขาจะมีทัศนคติว่า ไปปฏิบัติทำไม ปฏิบัติแล้วมันเกิดอัตตาครับเขาว่าอย่างนั้นครับ
มัน
ที่ไปภาคเพียรนั่นแหละมันก็คือเอาอัตตาไปทำให้มีอัตตา แค่เข้าใจให้สัมมาทิฏฐิ เข้าใจให้สัมมาทิฏฐินี่มันก็ มันก็สามารถเข้าถึงธรรมะแล้ว จะไปปฏิบัติทำไมในเมื่อสัมมาทิฏฐิแล้วส่วนมากสายปัญญาในแบบอย่างนั้นจะคิดอย่างนี้กันครับพ่อท่าน ครับ
ก็มีแต่ปริยัติไม่มีปฏิบัติไม่มีทางมีปฏิเวทนะ มันก็เป็นความรู้ขาดพร่อง